ครับไทยรัฐทีวีครับผมโอ้ขับเร็วมากเลยครับสุดยอดเลยทำเวลาครับผม ไทยรัฐนะครับจะเจอไฟแดงครับเดี๋ยวติดไฟแดงเดี๋ยวได้เจอกันที่ไฟแดงนะครับ สุดยอดครับผมงาน อลังการงานสร้างครับไทยรัฐในตำนานครับผม โอ้ดีครับที่ได้เจอไทยรัฐโชคดีมากครับผม ครับโชคดีมากครับผม ไทยรัฐเราสูงๆเนี่ย เป็นบุญครับเป็นบุญที่ได้ ได้เจอไทยรัฐทีวีครับผมมีความสุข เห็นแต่ดูในคลิปครับในข่าวในอะไรที่ว่าไทยรัฐนี่โอ้ย นี่ครับนี่มันเห็นกับตัวเองครับผมได้เห็นกับตัวเองนะครับ ดูครับผม ผมก็ไม่กล้าขับเร็วด้วยครับผมผมวิ่ง ธรรมดาครับแต่ว่าไทยรัฐเขาสุดยอดมากครับ ไทยรัฐที่จี้ ไม่กล้าจี้ตูดครับผมเสียว ครับเกียร์ห้าครับผมเกียร์ห้า โอ้ครับไทยรัฐ สุดยอดครับผมโอ้แต่เลขออกไปแล้วครับผมแปดเจ็ด ได้ครับ <laughs> เลขสวยครับผม เลขจะออกไทยรัฐเนี่ยครับผม เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สองครับ ที่สองพฤศจิกาย ที่สองพฤษภาคมครับผมวันแรงงานแห่งชาติครับ ครับผมฮะ สุดยอดครับผมไทยรัฐในตำนานสายอีสานครับผม <laughs> สายเส้นยี่สิบสี่ครับผม ตำนานไทยรัฐครับผมตำนานไทยรัฐทีวี ส่งที่ไหนเนาะส่งอุบลวะ หรือไม่ก็ ถ้าวิ่งเส้นยี่สิบสี่น่าจะไปอุบลครับผมส่ง ส่งไปทางที่อุบลหรือศรีสะเกษครับผม ยอดครับผมตำนานยิ่งใหญ่ครับ <laughs> ไม่กล้าแซงครับผมไม่กล้าแซง เดี๋ยวเข้าเข้าขวาครับตีขวา เพราะว่ารถพ่วงอยู่ข้างหน้าครับดูด้านซ้าย เราต้องพ่วงครับผม ยอดครับผมสร้างสีสันครับมีความสุขนะครับ อย่าเครียดครับผมไม่อยากเครียด มีมีคันเดียวหรือว่าสองคันคันเดียวครับ คันนั้นไม่ใช่ไทยรัฐนะครับคันเหมือนกันครับ ครับรถบรรทุกเข้าช่างครับผม รถบรรทุกเข้าช่างครับผม ไทยรัฐแซง ตลอดครับผมไม่มีใครกล้าแซงครับผม ไม่มีใครกล้าแซง ไม่มีใครกล้าแซงครับผม ตามไปครับ ไทยรัฐของเรา ไทยรัฐในตำนานครับผม งวดนี้จะออกครับผมงวดนี้แต่ออกไปแล้วครับผมออกไปแล้วแปดเจ็ดข้างหลัง เหลืออยู่หกสี่ยังไม่ออกครับ หกสี่ไปออกเลขท้ายสามตัว หรือเปล่าไม่รู้ครับใช่ครับ ออกเลขท้ายสามตัวงวดที่ผ่านมาครับผมออกไปแล้วครับออกเมื่อวันที่สิบหกเมษายนครับ เพราะคันนู้นแซงเฉยแล้วครับสุดยอด แต่ไทยรัฐ คันนู้นแซงไปเลยครับแซงไทยรัฐเฉยเลยครับ ไทยรัฐว่าไงครับไทยรัฐว่าไง ไปเรื่อยๆครับผมไม่ไม่ไม่ไปแรงครับผมไปเรื่อยๆตามตูดไทยรัฐไปครับผมจี้ตูดไปเลย ครับ อ่านะครับผมมัวแต่ คุยครับผมก็เลยไม่ได้รีบขวาครับผมปล่อยให้เอาแซงไปครับ เมื่อกี้ก็แซงซ้ายไม่เป็นไรครับผม ผมมัวแต่ลืมเลยที่ตูด ตาม ตามไทยรัฐไปผมก็เลย แซงขวาเพื่อเปลี่ยนครับขออภัยผู้ร่วมทางด้วยครับ ขออภัยด้วยครับผม จากใจครับทีมงานบ่าวอีสานครับผม อ่าครับ ต้องทำใจครับ เพราะว่ารถบรรทุกจะอยู่กับเลนขวาเลนซ้ายเยอะครับผมผมก็เลยต้องเข้าขวาขึ้นครับ ครับผม รถบรรทุกน้ำมันครับใช่แล้วครับ ครับรถบรรทุกน้ำมันครับผมสุดยอดครับผม ไปส่งที่ไหนเนาะ เพื่อร่วมทางครับผมเพื่อร่วมทาง เพื่อร่วมทางถนนเส้นยี่สิบสี่ครับ โชคชัยเดชดมครับผม ถนนโชคชัยเดชครับ ไม่มีเพลงฟังครับรถคันนี้ครับไม่มีเพลงครับ โอ้ไทยรัฐนี่ไม่กล้าแซงครับ นี่ก็หาครับแอบหัวแล้วเนี่ย ไม่นะครับผม ไปเรื่อยๆครับเป็นเพื่อนร่วมทางเรื่องครับสำหรับคนที่ชอบ ครับผมชอบบรรยากาศวิวครับผม วิวแบบตอนคืนครับช่วงวันนี้ตอนนี้ สองทุ่มครับสองทุ่มยี่สิบสามครับ สองทุ่มยี่สิบสามของวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบ สองยี่ สามครับยี่สิบสี่ครับผมวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับ วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ครับเมื่อวานวันศุกร์ครับเมื่อวานวันศุกร์ พาแม่ไปวันนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ครับผมวันที่ยี่สิบสี่เมษายนครับผม วันที่ยี่สิบสี่เมษายนครับ ครับอัดคลิปไปสักอีกสักนิดหน่อยครับผมสักสิบนาทีครับพอประมาณครับ ที่ก็เกือบถึงอำเภอปราสาทครับผม ตามไทยรัฐไปครับ อุ่นใจครับอุ่นใจเมื่อไปกับไทยรัฐทีวีครับ ไทยรัฐ ครับพี่น้องครับ ยังไงก็โควิด โควิดรอบสามโควิดนี้หนักกว่าเดิมครับโควิดมาแล้วครับต้อง ก็พี่น้องก็ ไม่ไปในสถานที่ที่แบบแออัดนะครับผู้คนเยอะครับ นี่ผมก็มาถ่ายทำครับมา ทำตามหน้าที่ของผมนะครับผมก็ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ได้ไปในที่ชุมชนคนแออัดครับผม ผมก็ ใส่หน้ากากทุกครั้งครับใส่หน้ากากอนามัยช่วยได้ครับ แล้วก็ล้างมือนะครับล้างมือ ล้างมือทุกวันครับผมแล้วก็ทาเจลครับอย่าลืมครับ สวมหน้ากากทุกครั้งเวลาออกพื้นที่ครับผมเวลาออกข้างนอกครับ ด้วยความปรารถนาดีด้วยความเป็นห่วง จากทีมงานบ่าวอีสานบ้านนา Channel ครับผม ช่อง YouTube ครับผม ไทยรัฐโอ้ครับผมเขาก็ไปของเขาอย่างนั้นครับ สามสิบสี่อุบลสองร้อยห้าสิบสองครับผม ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ วันนี้แดด ท้องฟ้าโปร่งครับผมไม่มีฝนครับวันนี้ แต่เมื่อวันก่อนนู้นครับวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสองครับฝนตกที่อำเภอปราสาทครับ ตกแรงด้วยนะครับ ตกแรงจนได้อึ่งนะครับชาวบ้านไปจับอึ่งมาต้มกินนะครับ จับอึ่งมาขายครับ ตรงไหนแรงก็แรงครับตรงนี้น้ำท่วมเลยนะครับผม ปราสาทอีกยี่สิบกิโลนะครับยี่สิบกว่ากิโลครับ เราก็ตีไฟเลยครับแป๊บแป๊บแล้วก็ออกขวาครับผมเพราะว่ารถพ่วงรถบรรทุกหนักจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อยู่เลนซ้ายนะครับผม แล้วก็ตีไปครับโอ้นี่โค้งครับผม โค้งนี้ต้องระวังด้วยนะครับโค้งนี้นี่เป็นโค้งที่ว่าอันตรายเหมือนกันนะครับผมต้องระวังครับผม ใครที่มาเส้นนี้ครับ ก็ถนนหนทางเส้นยี่สิบสี่ก็ถือว่าดีครับผม ยาวไปถึง อุบลครับผม อำเภอกันทรลักษ์ครับ ถนนเส้นนั้นถือว่าดีครับถือว่าดี ไปจี้ตูดไทยรัฐนี่ได้เลยครับผม ได้ครับ รถบรรทุกพ่วงเยอะครับเส้นนี้ครับผม รถบรรทุกหนักครับผมบรรทุกข้าวบรรทุกสินค้าเกษตรครับผม เราก็ต้องไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีรถมาเร็วข้างหลังผมก็จะ เข้าซ้ายครับผมตีตีเข้าซ้ายครับผมตีฝั่งซ้ายครับ ไฟหน้ากระจกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ไฟแล้วก็มีรอยมีรอยเหมือนกับอะไร ก้อนหินตกใส่หรือเปล่าไม่รู้ครับนี่ เป็นรอยกระจกร้าวเลยครับเป็นรอยครับผมรอยเล็กๆครับ แต่ว่าก็มองเห็นมัวๆครับผมทำให้นี่ครับรอยเล็กๆครับ รอยครับ มองเห็นกล้องก็เห็นเลยครับกล้องจะเห็นชัดเลยครับนี่ โดนก้อนหินครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับผมเข้าเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ เป็น รอยต่อระหว่างอำเภอปราสาทกับอำเภอประโคนชัยครับผม พ่วงครับ ตกเข้าขวาครับผม รถพ่วงครับรถบรรทุก ใช่หรือเปล่าพ่วงครับใช่พ่วง ขน น่าจะขนอ่า พวก สินค้าก่อสร้างครับผม พวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยครับ พวก กระเบื้องหรืออะไรเงี้ยครับผม ง่วงจอดพักนะครับผมง่วงจอดพักครับมีป้ายบอกตลอด มีป้ายบอก ตลอดครับผม ง่วงก็จอดพักครับ ใจนะครับผมไป ไปง่วงก็จอดพักครับนอนในปั๊มเซเว่นนะครับอยู่นิคมปราสาทนี่ครับข้างหน้านี่ก็จะมีแล้วก็จอดพักครับเนินตานีครับผมนี่ที่พักสำหรับผมที่เคยมาถ่ายทำนะครับนี่ ร้านป้าแดงร้านอาหารข้างทางนะครับ ที่พักถูกๆครับผม พักได้ครับเนินตานีครับ ตำบลตานีครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเราครับผม ปั๊มน้ำมันพีทีครับ เอาละครับตามไทยรัฐไปครับ ตามไปแบบ มานะครับตามไทยรัฐไปเรื่อยๆ อย่าให้คลาดสายตาครับผม ไม่มีเพื่อนคุยครับก็คุยกับโทรศัพท์ครับผมคุยกับโทรศัพท์ นี่ครับป้ายง่วงจอดพักมีป้ายบอกครับ ทุกๆประมาณกี่กิโลทุกสองกิโลหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะทุกสองกิโล เดี๋ยวนับดู ใช้เวลาสิบสามนาทีแล้วครับ ยังไม่ถึงอำเภอปราสาทเลย ถึงห้วยตานี ไม่กล้าขับเร็วครับผมวิ่งผมวิ่งแปดสิบครับผมไม่เกินเก้าสิบผมวิ่งแปดสิบ แต่รถไทยรัฐน่าจะวิ่ง โอ้โหเร็วไปเลย อำเภอปราสาทตั้งสิบหกกิโล ปั๊มเชลครับผมไม่ใช่บางจากครับผม ปั๊มน้ำมันบางจาก ร้อยวันพันปีครับจะมีโอกาสได้เห็น รถไทยรัฐครับผม อำเภอพนมรักจะออกขวานะครับ ตรงไปอุบลแล้วครับ โอ้ไทยรัฐครับ มีการแซงแล้ว ผมว่าผมจะถ่ายแค่สิบนาทีครับล่อไป สิบสี่สิบห้านาทีแล้ว ไม่เป็นไรครับผม ไปเรื่อยครับ โอ้รถแมคโครครับ ขุดที่ไหนนะไปขุดโคกหนองนาโมเดลที่ไหนครับ ลูกพี่ครับ ไปขุดสระ หรือไม่ก็โครงการโคกหนองนาโมเดล เส้นนี้พ่วงเยอะครับรถบรรทุกหนักครับเยอะครับ มาเร็วครับปล่อยเขาแซงไป แต่รถไทยรัฐ แช่ขวาตลอดเลยครับผมไม่เข้าซ้ายเลย ยังไม่ถึง จังหวะที่ขับเร็วหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็ไปเรื่อยๆเองครับ ผมก็ไม่เห็นว่า ไทยรัฐจะขับเร็วนะครับแต่รถมาโอ้รถข้างหน้า นี่ไง มาแล้ว ผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผมคง ไม่ไม่ได้แซงไทยรัฐนะครับก็ตามไปเรื่อยๆครับ ใจครับผม